ครับ สวัสดีครับ วันนี้สถานีถ่าน พามาชมเตาถ่านของอาจารย์สุรพลนะครับ บ้านกะทะ เมืองบัว อำเภอชลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดี ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีเตาถ่านอยู่เตาหนึ่งเนาะครับ ว่าเป็นเตา เตาว่างกับพื้นเลยนะครับบ่ต้องขุดขี้ดินนะครับบ่ต้องเฮ็ด ความเลิกลงขี้ดินนะครับ เลยว่าเขามาชมเบิง อ่าเจ้าตัวเพิ่นบ่อยู่นี่เนาะครับ เลยขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะ เขามาทายเบิงว่า ขอความหูเตาไม้เพิ่นนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะครับ แต่ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เผานะครับ เป็น ช่วงหาฟืนบ่ได้นะครับ ก็เลยปล่อยปล่อยถิ่มไว้หลายเดือนแล้ว อ่าเดี๋ยวผมพาชมนะครับ ว่าเตาที่บ่ได้ขุดพื้นเป็นยังไงนะครับ เตา โอ้สูงหลายเติบครับ สูงถ่วมหัวเลยครับ เพิ่นใส่เหล็กนะครับ สร้างเอาโครงเหล็กเป็นโครงสร้างนะครับ อาจจะมืดจะน้อยนะครับ เนื่องจากว่าบ่ได้เผานะครับ ใส่โครงเหล็กอย่างดีเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่า มาตรฐานครับ หูอากาศจะเป็นหู หู เสมอพื้นเลยนะครับหนึ่งหู สองหู ตามที่เห็นนะครับสามหูทั้งนี้นะครับ สี่หูทั้งนี้ครับ ถือว่าหลายหูอยู่ครับ เดี๋ยวสถานีทานภาพเบิ้งรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะครับ เตาถือว่า ผ่านการ ใส่งานน้อยเดียวนึงครับ เพราะว่า สภาพเตาเพิ่นยังดีๆอยู่เลยนะครับ การอาบน้ำเตา ถือว่า ดีมากเลยครับ ที่เรื่องว่าเตาเพิ่นส้นหลังคาเลยนะครับ ผม นะครับยื่นมือมาถึงนะครับ ความสูงน่าจะสองเมตร กว่าๆนะครับ ถาม ท่านอาจารย์สุรพลมันว่าได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบกระสอบนะครับเตานี้ แต่ว่าเตานี้เพิ่นว่าเผาที่ใดก็เหลือสุเทียนะครับเหลือเหลือใหม่ที่ ที่ใหม่บ่หมดใหม่บ่เป็นทานนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ สำหรับผู้ที่สนใจเฮ็ดเตาถ่านนะครับว่า อ่า ถ้าบ่มีความรู้ในด้าน อากาศ แล่นทะลุไม้เฮ็ดให้ ฟืนใหม่บ่หมดนะครับก็ ลอง ศึกษาเบิ่งนะครับเพราะสถานีถ่านก็บ่เคยบ่บ่เคยเฮ็ดเตาอยู่เสมอพื้นแบบนี้นะครับ ก็สถานีถ่านก็เขามาขอคำปรึกษาเพิ่นคือกันว่า เตานี่มันดีแบบใดมันเป็นจังไดนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเห็นเผามาเที่ยใดก็เหลือ เหลือไม่สุเทียครับเหลือเหลือไม่เผาบ่หมดบ่เป็นถ่านนะครับ ต้องยัดเข้ารอบสองนะครับ ถ้าผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ก็ น่าจะ บ่เหลือนะครับถ้าผู้ที่เคยเผาเตาแบบนี้นะครับ ครับฝากมือใหม่นะครับถ้าสนใจที่จะเป็น ปั้นเตาเป็นแบบนี้นะครับก็เบิ่งจากคลิปนี้ได้นะครับของท่านอาจารย์สุรพลนะครับ บ้านกระทะนะครับตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เตาของเพิ่นมีความสูงสองเมตรกว่าพุ่นนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้สถานีถ่านพาเบิ่งเตาถ่านที่ บ่ได้ขุดพื้นลงไป อยู่ที่บ้านกระทะนะครับ อ่าว่ามันแตกต่างกันไหนครับของสถานีถ่านนะครับเตาดินแบบโบราณแต่มีกับขุดพื้นลงกับบ่ได้ขุดพื้นลงนะครับ แต่เตานี้เป็นเตาที่บ่ได้ขุดพื้นลงนะครับเสมอพื้นนะครับ อาอาจจะบ่ต้องเมื่อยขุดลงก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่มักแบบเตาแบบนี้นะครับ เอาตามที่ถนัดที่ชอบนะครับ แนะนำมือใหม่นะครับเนาะเบิ่งคลิปนี้คลิปนี้ได้นะครับเทียบกับคลิปก่อนๆของสถานีถ่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้สถานีถ่านพาเบิ่ง ชมเตาถ่านของอาจารย์สุรพลแต่เพียงเท่านี้ครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ